ในสกู๊ป Search อย่างเซียนนี้ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการแปลกๆใหม่ๆ ที่จะทำให้ทุกท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาลในโลก World Wide Web ให้ได้ผลลัพธ์ซึ่งตรงตามความต้องการมากที่สุด จนสามารถเรียกได้ว่าเป็นเซียนในการสืบค้นข้อมูลกันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะรู้จักกับวิธีการต่างๆนั้น เราจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ Search Engine ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงและมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถือว่าเป็น Search Engine ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลกในขณะนี้ จากการจัดลำดับ Top 10 Search Engine ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดทั่วโลกโดยเว็บไซต์ searchenginewatch.com ผลการจัดลำดับอัปเดตเมื่อเดือนเมษายนปี 2007 จะเห็นได้ว่า 3 อันดับแรกของผู้ให้บริการ Search Engine ได้แก่ Google Yahoo MSN หรือ Windows Live อย่างไรก็ตาม Google ก็ยังคงเป็น Search Engine ที่ประสบความสำเร็จและมีส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุด ดังนั้นในสกู๊ป Search อย่างเซียนตอนที่ 1 นี้ จะพาไปรู้จักกับวิธีการใช้งานพื้นฐานใน Search Engine Google เริ่มต้นด้วยการเปิด Internet Browser ซึ่งใช้งานอยู่ตามปกติ ในที่นี้เลือกใช้ IE หรือ Internet Explorer เข้าสู่หน้า Google Search โดยไปที่ www.google.co.th หรือ www.google.com เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของ Google จะประกอบไปด้วยเมนูสำหรับเลือกใช้บริการค้นหาข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ บริการค้นหาเว็บไซต์ทั่วโลกในเมนู เว็บ บริการค้นหารูปภาพจากเว็บไซต์ทั่วโลกในเมนู รูปภาพ บริการค้นหากลุ่มข่าวจากเว็บที่มีลักษณะเป็นชุมชนหรือกระดานถามตอบในเมนู กลุ่มข่าว บริการค้นหาเว็บไซต์จาก Open Directory ซึ่งเป็นการรวบรวมเว็บที่ใช้คนจริงๆ ช่วยกันส่งข้อมูลเข้าไปจัดเป็นหมวดหมู่ การเริ่มต้นค้นหาเบื้องต้น ทำได้โดยพิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหาลงในช่องค้นหา แล้วคลิกปุ่ม ค้นหาโดย Google เพื่อดูรายการที่ค้นหาเจอโดย Google ทั้งหมด หรือคลิกปุ่ม ดีใจจังค้นแล้วเจอเลย เพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หนึ่งที่มีข้อความที่ต้องการปรากฏอยู่ภายในเว็บไซต์นั้นเลย การใช้งานเว็บ Search Engine ในสกู๊ป Search อย่างเซียนในตอนหน้า จะพาท่านไปรู้จักกับการค้นหาแบบเจาะจงมากยิ่งขึ้น โดยใช้ตัวดำเนินการต่างๆ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ